ลุ้นกัน
นี่สวย
ห่างไหม โอ้ห่างใหม่ๆเลย อันนี้เกสรนะครับ หัวน้ำอยู่ข้างใน มันต้องเปิดออกอีกอะ เนาะ เนี่ยเปิดช่องนี้ออกอีกจังหน่อยเดี๋ยว หัวน้ำเต็มเลย มีดขอมีด หัวน้ำครับ ปิดตาสวยเลยครับหัวน้ำ ล้วนๆเลย เอาลำบากนิดนึง เอาหินแข็งครับ นี่ครับ
แยกถุง
หัวน้ำยังสวยเลยครับ
แยกถุงแยกถุง
ขอถุงขอถุงนะครับหัวน้ำ นะครับหัวน้ำ มาลุ้นว่าทั้งหมดจะก้อน นะครับ อันนี้ก็ขาด ลังตัวอ่อน ขออีกถุง นี่เนาะ
อืม
โอเค สวย
อืม
นี่ครับหัวน้ำปิดตาซึ่งสวยเลยครับ นี่เกสร หัวน้ำขอนะครับ พี่สาวลูกเทพอยากได้ ไปเขายา นะครับ อุ๊บ เกสร น้ำสวยครับ นะครับ ไปครับ อันนี้ต้องเอานะครับ เพราะว่านี่มันเป็นร่องคลองนะครับ ร่องคลองไป ที่นี่ถ้าน้ำหน้าน้ำมา น้ำจะไหลผ่าน คือจังไดเขาก็ต้องย้ายอยู่แล้วนะครับ อีกประมาณเดือนกว่าๆนี่ฝนใหญ่มาแล้วนะครับ เอาให้พี่สาวนะครับ พี่สาวแท้ๆเลยครับ ผ่านตามกันมาแล้วครับ อันนี้เกสรนะครับ เพิ่นก็ว่าเกสรเนี่ยก็เป็นยาคือกัน แต่ว่าผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นยาสรรพคุณเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าก็คือมักหากินเหมือนกันนะครับ เอาลำบากนะครับ หัวน้ำติดขาวจั๊วเลยนะครับ น้ำผึ้งแท้ๆครับ เดือน 5 แน่นอน รับประกัน มื้อนี้เป็นวันที่ 16 เมษา 2563 ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ หมดครับ น้ำที่ได้นะครับ ตัวอ่อนนี่ขอนะครับ เพราะน้องสาวอยู่อยากกินตัวอ่อนนะครับ น้องสาวอยากกินนะครับ เดี๋ยวก็เอาไป ขอบคุณหลายๆครับ ฝากติดตามนะครับ